อัปเดตการซ่อมลำโพง Marshall นะครับวันนี้อยู่ที่ร้านของเรา Mac Up Studio นะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีลูกค้าส่งลำโพง Marshall มาซ่อมกับที่ทางร้านเราเยอะมากๆเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมก็สำหรับร้านเรานะครับรับซ่อมเฉพาะลำโพง Marshall เท่านั้นนะครับผมและจะมีช่างผู้มีประสบการณ์ในการซ่อมนะครับมากกว่า ยี่สิบ ปีเลย และในการแกะประกอบตัวเครื่องนะครับ แต่ละตัวเครื่องช่างก็จะต้องมีความชำนาญนะครับผมตัวเครื่องมาสภาพเนียนกริบแบบนี้นะครับ กลับไปก็จะสภาพเนียนกริบเหมือนเดิมไม่มีร่องรอยอะไรนะครับผมและที่จะมาบอกวันนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่โทรมาสอบถามอยู่เป็นประจำเลยว่าร้านนี้ต้องอยู่ไหนครับร้านอยู่ตรงไหนครับอยู่กรุงเทพไหมครับอยู่ซอยไหนครับผมอยู่เมกะบางนาหรืออยู่เมกะเมกาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาบอกความจริงนะครับ ร้านเรามีอยู่ที่เดียวเลยก็คือ นี่เลยครับเมืองเกิ้งเลยที่จังหวัดขอนแก่นอยู่ติดกับข้างห้างแฟรี่นะครับตรงข้างร้านทองแม่ทองคูณและมีสาขานี้สาขาเดียวนะครับถ้าลูกค้าท่านใดต้องการอยากจะส่งลำโพง Marshall มาซ่อมทุกรุ่นทุกอาการก็สามารถทัก inbox ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเราไม่มีนะครับอยู่ที่กรุงเทพมีแค่ที่จังหวัดขอนแก่นที่เดียวเลย